ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ
มาครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้ครับเป็นเมนู ลิ้นจี่อีสานครับซั้วลิ้นจี่อีสานครับ กับบักม่วงแก้วขมิ้นเหิมๆน้ำปลาน้ำจิ้มแบบเซ่บๆเผ็ดๆแบบซวงๆยามบ่ายๆครับมื้อนี้สี่โมงกว่าแล้วบ่บ่ายแล้วล่ะ <laughs> สี่โมงกว่าๆครับ อู้ยเบิ่งครับ ของหากินยากภาคอีสานของเราล่ะครับนี่ก็บักม่วงนกแก้วขมิ้นครับ อืมราดน้ำจิ้มเป็นตาเผ็ดตาซวงอีหลีครับมื้อนี้ครับ มาสี่โมงแลงครับมื้อนี้ก็ดิ ร้อนอ้าวว่าซั้นครับมื้อนี้ก็เบิดมื้อครับ อุ้ยเบิ่งน้ำจิ้มครับ ยั่วน้ำลายคักอีหลีครับ ถ้าว่าพี่น้องทุกๆคนนะครับอยากซั้วลิ้นจี่อีสานนะครับกับ บักม่วงนกแก้วขมิ้นกันแล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ มาครับคำใหญ่ๆเลย อืม ส้มแจ่วเลยใจครับ หึดหดในเลยเนี่ย สุดยอดครับ คำใหญ่ๆครับเพื่อพี่เพื่อน้องทุกๆคนนั่นแหละ เหลืองๆเพิ่มๆครับ อืม บรรยากาศร้อนๆจั่งซี้ครับอยากนอนครับ ซั้วบักเเงวกับบักม่วงเแก้วขมิ้นนี่อู้ยส่วงคักเลยครับเซาอยากนอนเลย อืม เหลืองครับ กินบักเเงวนะครับ อย่ากินแต่เนื้อนะครับต้องกินข้างในนี่ลึดลงไปครับแซ่บ อืม มาครับ คำใหญ่ๆครับแก้มป่องสองข้าง เมื่อคืนนี้ครับประมาณตีสี่ครับ ฝนตก แต่ว่ากะตกบ่แรงปานใด อึ่งบ่พอออกครับ ตกพอให้ดินเปียกซื่อๆนะ อืมส้มแจ่วคัก ปีละเที่ยครับ อืม อืม ลมหัวพัดมาครับเย็นๆ อืม คำใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าว่าบ่ให้ กลืนในนะครับ มันสิขับถ่ายบ่ออกครับสำหรับผมก็คือ ขับถ่ายบ่ออกคือกันครับ บ่ออกบ่เหลือ อืม เทิงส้มแข้วเทิงเจ็บแข้วครับ มาครับ ชิ้นสุดท้าย เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ม่วงนกแก้วขมิ้นครับ อืม แซ่บครับ ซั้วบักม่วงนกแก้วขมิ้น กับ บักเเงวมื้อนี้ถือว่าเผ็ดแซ่บครับน้ำจิ้มหอมข้าวคั่วเผ็ดพริกผง ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะครับ กินบรรยากาศยามแลงๆครับเฮ็ดให้ส่วงเซาอยากนอนครับ เมนูนี้ก็ลองไปเฮ็ดกินลองเบิ่งครับ คลิปนี้ก็สิ ขอจบไว้ประมาณนี้ครับแซ่บคักเบิดถาดเลยครับ คลิปหน้าสิเป็นเมนูอิหยังก็ท่าเบิ่งท่าติดตามผมนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามการรับชมครับ ขอบคุณครับ